เกาะติดสถานการณ์การชุมนุมซึ่งวันนี้ก็จะยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีกใช่ไหมครับคุณสจี
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งทางแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงก็เตรียมที่จะขอมติจากประชาชนกลางที่ชุมนุมนะคะภายในวันนี้แหละค่ะเพื่อที่จะกำหนดมาตรการการกดดันรัฐบาลนะคะ
นั้นจะขอมติจากผู้ชุมนุมเพื่อที่จะกำหนดมาตรการที่จะกดดันรัฐบาลต่อไปซึ่งก็อาจจะออกมาในรูปแบบของการเคลื่อนไหวใหญ่แต่ทั้งนี้ก็จะบอกว่านะครับจะเป็นไปด้วยความสันติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้ ถือว่าเป็นการปลดแอกประเทศไทยออกจากรัฐประหาร ซึ่งเป็นภายใต้กำกับของอมาตยาธิปไตย ถามว่าจะทำอย่างไร วันพรุ่งนี้จะขอมติพี่น้องประชาชน ขอเรียนนะครับว่า เรายังยึดมั่นแนวทางสันติ สงบอหิงสา แต่จะไม่ยินยอม โดยเด็ดขาดจะให้สภาพรัฐประหารที่ดำรงอยู่ในกรุงเทพมหานคร เหมือนมีสภาพอยู่ในขณะนี้
นอกจากนี้ค่ะแกนนำกลุ่มนปชนะคะไม่หวั่นไหวกับการจัดตั้งกลุ่มมวลชนทั้งในกรุงเทพมหานครและก็ในต่างจังหวัดเพื่อออกมาต่อต้านกลุ่มคนเสื้อแดงในวันพรุ่งนี้ค่ะหากว่าเกิดเหตุปะทะกันระหว่างสองฝ่ายรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบเอง
ขณะที่กิจกรรมในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการเปิดเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาของสสพรรคเพื่อไทยนะครับคนที่ขึ้นก็อาทินาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพพันตำรวจโทสมชายเพชรประเสริฐซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นข้อมูลเก่าครับที่เคยเปิดเผยกับสื่อมวลชนมาก่อนหน้านี้แล้วอาทิการทุจริตในโครงการชุมชนพอเพียงการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพอาทิเครื่องตรวจหาวัตถุระเบิด จี ที สองร้อย เรือเหาะและเครื่องมือต่างๆที่มีการจัดซื้อแบบแพงเกินจริงและไม่สามารถใช้งานได้
นอกจากนี้ค่ะคุณวีระมุสิกพงศ์นายแพทย์เหวงโตจิราการพร้อมกับนายจรัญดิษฐาอภิชัยนะคะก็ได้มีการเชิญเอกอัครราชทูตประเทศต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็ส่งเจ้าหน้าที่มารับฟังค่ะโดยนายวีระนั้นยืนยันว่าจะไม่ไปรบกวนการประชุมสมัชชาสหสหภาพรัฐสภาหรือว่า ไอ พี ยู ในวันนี้แต่ว่าจะมีการส่งตัวแทนไปยื่นหนังสือเพื่อที่จะชี้แจงสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยให้รับทราบเท่านั้นค่ะ ตำรวจนะคะบอกว่าวันนี้นะคะก็มีการจัดส่งกำลังมา
ครับ
คอยดูแลความปลอดภัยนะคะให้กับขบวนของกลุ่มคนเสื้อแดงที่จะมีการเคลื่อนขบวนไปตามจุดต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าจะเคลื่อนไปที่ไหนบ้างเพราะทางแกนนำบอกว่าขออุบไว้ก่อนค่ะขณะเดียวกันก็ต้องมีการจัดส่งกำลังส่วนหนึ่งละค่ะไปดูแลความปลอดภัยบริเวณสถานที่การประชุมรัฐสภาพรัฐสภานะคะ
ใช่ครับ โลกหรือ ไอ พี ยู
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ไม่มีใครรู้ดีไปกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่าวันนี้มาตรการกดดันรัฐบาลที่บอกว่า สิบโมงเนี่ยจะออกมาบอกจะเป็นอย่างไรรวมทั้งบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนั้นเขามีการชุมนุมหรืออภิปรายอะไรกันบ้างไปติดตามได้จากคุณชาดาสมบูรณ์ผลครับผู้สื่อข่าวของเราที่รายงานสดจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศครับคุณชาดาครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณสจีคุณกฤษดาคะทางแกนนำระบุค่ะว่าอยากจะเรียกร้องให้กลุ่มพลังเงียบและก็ชาวกรุงเทพมหานครออกมาร่วมเคลื่อนไหวชุมนุมใหญ่กับกลุ่มคนเสื้อแดงในวันนี้ค่ะเพื่อที่จะได้ร่วมลงฉันทามติร่วมกันเกี่ยวกับแนวทางการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงในช่วงเวลา สิบนาฬิกาด้วยกันค่ะ วันนี้กลุ่มคนเสื้อแดงนัดชุมนุมใหญ่กดดันให้นายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาโดยรวมตัวกันตั้งแต่เช้านี้ก่อนที่จะร่วมกันลงฉันทามติการเคลื่อนไหวในเวลา สิบนาฬิกาซึ่งจนถึงขณะนี้แกนนำก็ยังไม่ยอมเปิดเผยค่ะว่าแนวทางการเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามตลอดคืนที่ผ่านมาแกนนำก็ได้ทยอยขึ้นเวทีโหมโรงให้ผู้ชุมนุมเตรียมพร้อมรับการชุมนุมใหญ่ในวันนี้โดยเรียกร้องให้คนเสื้อแดงที่ดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้านออกมาชุมนุมพร้อมกันและขอให้ทหารและตำรวจหันมาอยู่ข้างประชาชนและร่วมเคลื่อนไหวกับคนเสื้อแดงทั้งนี้แกนนำยืนยันว่าการเคลื่อนไหวในวันนี้จะเน้นสันติวิธีโดยจะไม่โกรธไม่รุนแรงและไม่ตอบโต้เพราะเชื่อว่าจะเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้แต่ก็เตือนรัฐบาลว่าอย่ายั่วยุจนทำให้เกิดสถานการณ์รุนแรง ส่วนคนเสื้อแดงจากต่างจังหวัดก็ได้ทยอยเดินทางมาสมทบที่ถนนราชดำเนินกันแล้วค่ะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเช้านี้ก็ยังเดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็เดินทางมาจากพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานโดยเดินทางมาทั้งรถบัสและก็รถกระบะค่ะขณะที่ผู้ชุมนุมจากภาคกลางและรวมไปถึงปริมณฑลเองก็ทยอยเดินทางมาถึงแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาส่วนตำรวจและทหารที่ตรึงกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รอบการชุมนุมนั้นก็ยังคงมีการตรึงกำลังอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะที่บริเวณบ้านสีเสาเทเวศตำรวจและทหารเองก็ได้มีการตรวจค้นรถที่ผ่านมาทุกคันอย่างละเอียดค่ะแม้ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงนั้นจะยืนยันแล้วว่าจะไม่ไปเคลื่อนไหวที่หน้าบ้านสีเสาเทเวศก็ตามค่ะและเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีงดการวิดีโอลิงก์มาที่เวทีปราศัยของคนเสื้อแดงซึ่งแกนนำระบุว่าพันตำรวจโททักษิณยังคงมีอาการป่วยและก็เจ็บคออยู่ค่ะ จับตาดูฉันทามติในวันนี้ช่วงเวลา สิบนาฬิกาค่ะว่าจะเป็นผลส่งผลให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนั้นประกาศยุบสภาตามที่คนเสื้อแดงนั้นตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณชาดาครับ
ขอบคุณค่ะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะวันที่สองถึงวันที่ห้าเมษายนนี้นะคะก็จะมีการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยก็จะมีการจัดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเมื่อวานนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่นั่นด้วยพร้อมกับบอกว่าจะมีการ